พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
การปฏิบัติธรรมะนี้เนี่ยทำให้เรามีทิศทาง มีกฎเกณฑ์วิธีการคิด ทำให้เราคิดถึง บุญกุศล ทำให้คิดถึงบิดามารดาทำให้เราคิดถึงเวลาที่ผ่านมาเมื่อเป็นเด็กแก้ผ้าวิ่งเล่น แก้ผ้าอาบน้ำคืออาตมานี่เองอยู่มัธยม2แล้วยังแก้ผ้าโดดน้ำตูมตุมตุม เปลี่ยนแปลงภาวะมาเรื่อยๆมาจนเป็นพระภิกษุ มันไม่มีอะไรแน่นอนในชีวิตของเราแต่ประการใด พี่น้องที่รักเอ่ย การเจริญธรรมะทำให้เรารู้ชีวิตเปลี่ยนแปลง ทำให้ความแน่นอนในชีวิตไม่มีเลย อะไรหนอมันแน่นอน เรารักเขามากถึง 80% คิดอย่างนั้น แต่เขาไม่รักเราเลย อ๋อเปลี่ยนแปลงของโลกธรรม เราช่วยเขาได้มากเขาก็รักเรามาก เราช่วยเขาน้อยเขาก็รักเราน้อย เราหาโอกาสยังมีโอกาสจะช่วยเขาแต่ยังไม่ได้ช่วยเขาจะไม่รักเราเลย ตรงนี้โปรดรักตัวเองไว้ก่อน ช่วยตัวเองไว้ก่อน อย่าไปรักคนอื่นให้มันมากเกินไปเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเดี๋ยวจะเสียใจต่อภายหลัง เสียใจอย่างน่าเวทนาด้วย ขอฝากพี่น้องที่รักไว้ในที่นี้ด้วย
สนับสนุนโดยน้ำปลาสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง